เจ้าได้เว้าเจ้าได้ว่าได้ขอเพิ่นอยู่บ่ เจ้าคือบ่เว้าบ่ว่าขอเพิ่นเนี่ยจมปากจมคำไปไหม ว่าเจ้าที่เจ้าทานเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น ใหญ่เพิ่นเตือนเพิ่นท่วงซั่นตัว ก็เว้าก็ว่าเพิ่นซั่นตัวยามมาหาอยู่หากินยามมาห่างจังซี่ เจ้าก็ฮู้อยู่ตัวว่าหม่องนี้เป็นจังใด หนึ่งแต้มมาแล้วครับผมนั่นเห็นบ่เพราะว่าเว้าจมปากจมความขอเพิ่นก็แม่นโลดครับพี่น้องบ้านนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปเอ้ยไอ้น้องนุ่งลุงป้าเอาอาสุผู้สุคนคือเก่าล่ะครับพี่น้อง สำหรับค่ำคืนนี้หนุ่มอีสานหากินหมานกสิพาพ่อแม่พี่น้อง มายามหนูล่ะครับหนูที่อ้ายเพิ่นใส่ไว้ครับเพิ่นไปเอื้อนไปสวน ว่าไปยามหนูน้ำแนวท่านเป็นทรงตื่นตื่นยันย่านอยู่หมายมองนี่ว่าท่าน เพิ่นก็ได้ใส่ไว้แล้วล่ะครับผมก็เลยมายามเป็นหมู่เพิ่นครับผม นี่ครับเดี๋ยวเข้าไปแล้วก็นี่ครับ หมายลักษณะ น่าสิเป็นหนูตีนต่ำครับหนูเท้าต่ำครับพี่น้องนี่ครับ บ้านซองห้องหอที่เพิ่นพักอยู่พักเซาเนาะครับเนาะ ไอ้เพิ่นก็ได้ยามไปแล้วแล้วล่ะครับครับทางเพิ่นลงมาจังซี่นี่ก็ใส่ไว้ครับ กะบ่ทันมีหยังจักตัวดอกครับ บ่ทันมีหยังจักตัวครับไม้ก็ถือว่าไม้สวยอยู่ครับ แต่ว่าก็จักสิเป็นจักไหนดอกยามมาหาหกหลังแล้วก็บ่ทันถึงหยังจักตัวอยู่ครับ นี่ครับผม ทางเพิ่นหวยเพิ่น เอาไปรุ่นไปชมน้ำกันครับสิมีแต้มหยังบ่ครับ ไม้นี่คนก็ซากะลืออยู่เด้ครับว่า คักเติบแน่อยู่จังว่า เพิ่นมาห่างไว้แล้วเพิ่นไปสวนผมมันนะครับ <laughs> ที่เว่าไปก็เป็น ไม้อาถรรพ์ไม้ใดไปพุ่นนี้ครับพี่น้อง แห่งบ่เว้าไปดอกเดี๋ยวพี่น้องสิเตือนสิท่วงน้ำผม <laughs>
โอ้ย
เฮ็ดจังไดมิดบ่
บ่ต่ำบ่วงจักหลัง
ห่วย บ่ตำบ่วงจักหลังว่าซั่นครับ <laughs>
ยังดีดีอยู่
โอ้มีน้ำก็อยู่นี่ครับปลาสวบดีอยู่เด้ครับพี่น้อง เฮ็ดสิเอาเบ็ดมาใส่เบิ่งบ่ได้แหละลองเอาเบ็ดมาใส่เบิ่งบ่
โอ้
เสียงปลาดิ้นอยู่ครับเสียงปลาดิ้นอยู่เพิ่นเกี่ยวเข้าออกครับ เกี่ยวเข้าออกได้กลางสี่ห้ามื้อนี่แหละครับ นี่แล้วนี่น้ำเพราะเกี้ยๆจังซี่นี่แล้ว เป็นจังไดบ่มีหยังบ่
บ่
ห่วย
บ่ตูดฮอดบ่วง
โอ้เจ้าได้เว้าเจ้าได้ว่าได้ขอเพิ่นอยู่บ่ เจ้าคือบ่เว้าบ่ว่าขอเพิ่นเนี่ยจมปากจมคำไปไหม ว่าเจ้าที่เจ้าทานเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น ใหญ่เพิ่นเตือนเพิ่นท่วงซั่นตัว ก็เว้าก็ว่าเพิ่นซั่นตัวยามมาหาอยู่หากินยามมาห่างจังซี่ เจ้าก็ฮู้อยู่ตัวว่าหม่องนี้เป็นจังใด เอาลองเว้ากันนะ
โอ้ยว่าจังได๋
<laughs> เอา โอ้เจ้าที่เจ้าทานเจ้าปู่เจ้าตาเจ้าที่เจ้าทาง เอ้ยลูกหลานมาหาอยู่หากินอย่าตื่นอย่าท่วง อืม บ่ได้มาลักมาลอยมาหยังดอกมาหาอยู่หากินไปพอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ก็โปรดภัยให้ลูกหลานได้สุขโชคมันมันอย่าได้ตื่นอย่าได้ท่วงเนี่ย บ่มีหยังแม่นบ่ โอ้ย เอาขายเอาใดมาให้เพิ่นนำซั่นตัว มาเที่ยใหม่ ก็ได้ ลองไปกันต่อครับพี่น้องมิดอิ่มซิมอยู่เด้ครับ หรือแม่นมายามไว้พวดบ่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ <laughs> คันแม่นเบิ่งเวลาเนาะครับเนาะพี่น้อง ก็สิบ่พอทันทุ่มเนี่ยครับ อีก ห้านาทีก็สิทุ่มหนึ่งนี่ครับเดี๋ยวนี้นี่ หรือแม่นหนูบ่ทันออกครับว่าเพิ่นสิฟ้าวมาไว้เพิ่นก็คือจังซี่แหละครับก็คือจังเว้าไปนั่นแหละครับ ว่าเพิ่นก็เป็นทรงตื่นทรงย้านนั่นนะหรือมาเด็กๆก็ที่บ่อยากมาปานใดที่ล่ะครับบัดนี้ พอมาจังซี่แล้วหนูก็อาจสิบ่ทันออกครับบัดนี้ ลักษณะผมว่านี่ นี่ครับทางก็แจ่มก็แจ๋วอยู่เด้ครับบ่แม่นว่าบ่มีหนูครับจากการตรวจสอบเบิ่งแล้วนี่หนูคือมีครับมีหนูแท้ๆกันจังซี่
ตัวนึง
เป็นตาตึงดีครับครับฮะ เอาแล้วบ่
นี่ตัวน้อย
เอาแล้วครับพี่น้องเป็นหนูน้อยหรอกครับไปพิสูจน์ทราบนำกันครับ ใช่ล่ะ โอ้ยนั่นครับพี่น้องเห็นตัวเพิ่นแล้วครับผม หนึ่งแต้มมาแล้วครับผมนั่นเห็นบ่เพราะว่าเว้าจมปากจมความขวาเพิ่นกับแม่นโลดครับพี่น้องบ้านนี้เอาก็สิได้ปลดเอาเพิ่นครับผม โอ้ยหนึ่งแต้มสวยๆมาแล้วครับ ใส่มินิใส่จุ๋มจิ๋มครับพี่น้อง <laughs> เห็นบัวข่อยบอกแล้วว่าให้จมปากจมคำเจ้าก็ฮู้อยู่ว่าหมายนี่เป็นจังได เห็นว่าโอ้ยหาลังเทียบ่เป็นตาเสียก็ต้องเสียเด้ครับพี่น้องเรื่องจังซี่ เรื่องจังซี่ต้องเชื่อครับแม่นแม่นผมนี่แม่น แม่นบ่เชื่อผมก็ต้องบ่ขาดนั่นนะครับไปใส่มาใส่หาอยู่หากินจังซี่แม่น จมปากจมคำขอเพิ่นโลดครับอืม แม่นเพื่อความอบอุ่นใจสบายใจเฮานะบ่ให้เพิ่นตื่นเพิ่นท้วง เห็นบ่ <laughs> ยามมาตั้งหลายหลังพอจมปากจมคำแล้วก็แม่นเลยครับอุ้ย หลังเที่ยก็เป็นตะเงิดอยู่เด้ครับ เห็นแต่เงือดอยู่ครับโอ้ยน้องๆผู้ใดก็นี่แหละครับนี่แหละฟังไว้เด้อขันไปพ่อไม้จังไหนก็ได้
มันเบิดแล้ว
แม่นบ่หมายหยังก็ได้ล่ะครับนี่ว่าแต่ออกหาอยู่หากินบ่ว่าสิเป็นใส่เบ็ดใส่ขวาหางนกหางหนูจังซี่ เว้าโลดครับเว้าแนวสิ่งดีๆนั่นขอเพิ่นโลดครับ เว้าง่ายคือหยังนี่ครับหันจังซี่ เห็นอยากให้ดีนี่บ่มีขายมีหมากคูบุหรี่มีหยังให้ความพุ่นครับ น้ำใสๆไปหยาดลงเว้าเพิ่นขอเพิ่นดีๆนะครับว่าแต่ไปห้วนไม้ใดแล้ว มันสิเฮ็ดให้เฮาเกิดความอบอุ่นใจนะครับเบิดแล้วบ่นี่
เบิดแล้วเดี๋ยวแต่อยู่ฟัง
เอาเบิดแล้วครับหม่องนี้มีแต้มหนึ่งครับเอาเดี๋ยวไปเบิ่งอีก หม่องหนึ่งครับ มารับชมน้ำกันครับบาทพี่น้องอีกฝั่งหนึ่งคูหนึ่ง โอ้ยผมลืมเปิดไฟครับเอาเปิดไฟก่อนพี่น้องอย่างที่ได้เห็นชัดๆฮะ
แอ้วเสีย
บ่วงเสียว่าท่านครับบาทพี่น้อง เอาแล้วเอาแล้วบาทนี่ เจ้าใส่ไว้ใส่เดี๋ยวนี้
นี่เดียว
ฮะ จำได้โอ้ยเจ้ากระบ่หมายไว้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
โอ้มัน
กระบ่เอาโฟมเอายังหมาย
นี่ ขาด
นี่ครับเป็นควางลงไปนี่ครับ
ขาดขาด
ควางความคันแท้ฮะ เอามันที่มาขาดจังไหนเอาบ่วงขาดครับพี่น้องอุ้ยพี่เด็กควางหนึ่งอยู่คือว่าใส่ลงไปนี่
จิตใจ
นี่เด็ เอาบ่วงขาดจังไหนครับขาดจำเลยได้บัดนี่ วิ นี่ครับ นี่นี่นี่ ซื้อนี่โป้นี่ขาดจำไปเลยครับเอา บ่วงจังไหนจังที่มาขาดจำจังที่สันดอกหนูใหญ่สมบัวเฮ็ดบานนี่ ฮึคือจังว่าหนูน้อยหนูอัน
มันก็สิมาอยู่นำกันตัว
เงี้ยงกว่า คือจังว่าเป็นหนูน้อยหนูอัน
แล้วสิ
เท่าตำขาตำเฮ็ดจังไดบ่วงจังที่ขาด โอ้บ่วงมาใส่เสือมอีกความหมดเลยนี่ แสดงว่ายามนี้แล้วสิไปหาใส่อีกครับบ่
น้ำมาใส่น้ำมันนี่เด้อ
โอ้ย ใส่บ่เบิดเสมอตอนนั้นก็ได้
ถือมาสิ
โอ้ถือมาบ่เทียกันขาดจังที่นี่เลยติ โอ้ย โอ้ยบ่วงขาดครับพี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้สาเหตุ แต่ว่าก็คือจังบ่เกี่ยวบ่หยังลงไปแล้วว่าหั่นนี่คือคันว่าหนูถือก็สิเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังมุนนุ่ยปุ้ยเด้
โอ้ยไม่เกี่ยวอยู่ลุม
ฮะ
เกี่ยวอยู่ลุม
โอ้เกี่ยวอยู่ลมเอาเกี่ยวลงโอ้ พุ่นครับพุ่นครับห้อยเพิ่นขาดไปเกี่ยวอัน มุนนุ่ยปุ้ยอยู่ลมพุ่นครับ คนอยู่ทางไหนพุ่นเพิ่นป้องสวดลงไปนี่ นี่ โอ้แสดงว่าหนูใหญ่นั่นละคันหนู ขาต่ำเท่าต่ำก็สิทั่วขวดเอ็มร้อยคือจังตัววังหันนี่ตัว แสดงว่าหนูใหญ่มันมาแต่ใส่บ่นี่ที่แม่นหนูจอนเนี่ยนี่นี่คันมาจังสีนี่ นี่เพราะว่าเป็นทางเพิ่นขึ้นมาจังสีครับนี่ทางความคันแท้นี่เป็นคว้างลงไปนี่ครับแสดงว่าหนูจอนเพิ่นที่มาครับ มาแล้วล่ะมาต่ำบ่วงมัน นี่ครับใส่ไว้นี่เอา ไปกันต่อครับโอ้ยบ่วงขาดพะนะโอ้เป็นตะเงึดแถบัน แต่ว่ากับบ่เงึดดอกครับเพิ่น ห่างหนูน้อยหนูขาต่ำ เพิ่นใส่ลวดเบอร์ใดใส่ลวดเบอร์ใดเด้อนี่ เบอร์สิบเอ็ดว่าท่านครับ <laughs> ใส่ลวดน้อยครับ ก็อาจสิเป็นธรรมดา ของการขาดคันถือกหนูใหญ่นี่คือบ่อยู่ คันคันมีหนูใหญ่มานี่คือแม่นบ่อยู่ครับผม แต่ว่าถ้าเป็นหนูอัน ขาต่ำหนูน้อยหนูทองขาวหนูใดจังซี่นี่แม่นเรียบร้อยครับ นี่ครับทางเพิ่นหูเพิ่นปองเพิ่นออกมาก็สิซอดออกมาจังซี่ล่ะแต่ว่าก็บ่ต่ำตึงหยัง เอาเอาหุ่นห่างเสริมอีกแล้วครับบัด <laughs> ลวดดิโอ้ยบ่วงที่เพิ่นเอามานั่นล่ะครับ โอ้ย โอ้พี่ครับ หวยมองเพิ่นอยู่นี่หนูบ่หน่อยครับหนูบ่หน่อยอยู่นี่ แต่ว่าก็ลักษณะเป็นหนูขาต่ำคือจังหวานล่ะครับหนูน้อย พี่ครับอุ้ยเป็นตัวอ่อนสวน พุ่น มองเพิ่นอยู่เพิ่นเซาครับ นี่เป็นโพนอยู่นี่เป็นดอนอยู่นี่ เอาห่างเสริมไปเรื่อยๆ <laughs> โอ้ กันนอกซองเลยบ่
ซ้อนมาเด้อ
<laughs> สีซ้อนนี่อย่างซ้อนลงมาครับตำเห็นบ่วงขาดวังนั่นละสีซ้อนทำบ่บัดนี้
บ่เดี๋ยวมันบ่ถึงหลังนึงก็สิถึงหลังนึงตัว
<laughs> โอ้ย <laughs> อย่างเหรอ <laughs> กะไม้ไว้น้ำเนี่ยถั่ว
ว่ามันบ่หลงพุ่น
แม่นบ่หลงบ่แล้วบัดนี้หนูถือกก็สิบ่ฮู้ได้ว่ามันถือกบ่เพราะว่าบ่มีหมายไว้ น้องคันแม่นเจ้าเอาแนวหมายไว้จังสิมองเจ้าใส่ไว้หม้องใดจังสิหนูถือกมันสิลากบ่วงหนีเจ้าบ่เห็นบ่วงอยู่นี่ก็สิได้หาได้บัดก็สิได้ฮู้หั่นนะ ความหมายนั่นแหม
ฟังพุ่นหมายอยู่
จักว่าใส่ไว้ไสแหน่แล้ว
บ่ออกเลย บ่มีเลย
บ่มีครับพี่น้องบ่มีหยังเลยบัด
มีผู้น้อย ผู้น้อยบ่วง
โอ้ทางเพิ่นลงมาพี่ครับ คักอยู่ดอก กะมีสองสาเหตุครับที่บ่ทันได้เติมกันปานนี้ก็ สิแม่นหนูบ่ทันออก กับประกอบว่า ไม้นี่ก็สิเป็นไม้ คันที่เว้าไปก็แข็งๆหั่นล่ะครับบ่ค่อยมีผู้มาใส่เด้ครับ แต่ผมก็บ่มาใส่ครับ งั้นผมมาใส่ผมก็บ่กล้ามายามผู้เดียวคือกันก็สิไปเอิ้นเรามา อั่น <laughs> ยามนำคือกันล่ะครับกลางค่ำกลางคืน ยามจนสิแล้วล่ะเด้ครับก็สิผมแต่ทุ่มนิดๆนี่ตัวคาดว่าหนูสิบ่ทันออกครับคาดว่า ก็จังถ้ามารับรุ่นรับชมมื้ออื่นเช้านำกันครับผม นี่ครับหนูเป็น คูยาวไปเลย นี่ เบิดแล้วบ่บัด โอ้ทางไหวเพิ่นไหมครับ
หมดแล้ว ธรรมดาของคุณ
หนูเท้าต่ำนี่แหละครับ ลักษณะเพิ่น คันเป็นทางเป็นแป้นจังซี่ โอ้บ่น่า บ่น่าว่าสิ ได้แค่ตัวเดียวครับ นี่ครับ
แต่ว่าทางนี้มันบ่ค่อยออก
ฮะ
มันบ่ออกเลยทาง
เอาเป็นหยังจังสิบ่วะ
มันเปลี่ยน
โอ้เอาแต่เว้ยแต่เก่าทางเป็นแป้นจังซี่ตัวแห่งต่ำเทิงดี
พูดมันออกกับทางพูด
แล่นดี สิว่าทางฮกๆครับ
เนี่ย ทางนี้บ่ได้เลย
อืม เอาไปกันต่อครับผม นั่นแหละครับมองเป็นดอนอยู่นั่นครับมองที่ว่าเป็นอันนี้โอ้ยพี่น้องก็บ่เห็นไฟผมก็บ่แจ้งเลยครับ ผมสาดไฟไปแล้วบ่แจ้งนี่ครับเป็นดอนอยู่นี่ นั่นดอนนั่นครับ ดอนนั่นครับโอ้ยมืดมืดเอา ไฟผมธรรมดาก็สิสาดไปนั่นไฟผมก็วาดลงน่ะ
เบิดเดียว
ฮะ
เบิดเลย
เบิดละครับบ้านนี้พี่น้องบ่คือครับบ่คือ มาเที่ยวไม่ก็เว้าก็ว่าก็ขอเพิ่นนำหั่นตัวมีแต้มเดียวครับผมมีแต้มเดียว สรุปแล้วติดแต้มเดียว ก็คาดว่ามีสองสาเหตุนั่นแหละครับแต่ว่าสาเหตุหลักๆนี่ก็คิดว่า มายามไว้โพดครับก็ความ ก็ว่าเตือนว่าย่านนี่แหละครับโอ้ย ก็ว่าเพิ่นเตือนเพิ่นย่านเนี่ย ก็เลยเฝ้ามายามตะเวนนะครับคันมาดึกๆสองทุ่มจังซี่หรือสองทุ่มครึ่งจังซี่เพิ่นก็บ่กล้ามาล่ะครับแต่นี่ก็ได้ไปเอื้อนผมอยู่ โอ้ยเฮ็ดจังได๋จังมาย่านคักแน่แท้ เอาสรุปแต้มเดียวครับผม สรุปได้แต้มหนึ่งครับเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจังมารับรุ่นรับชมน้ำกันครับผมว่าสิมีแต้มหยังบ่ก็ได้เว้าได้ว่าได้ขอเพิ่นแล้วล่ะครับเจ้าที่เจ้าทางเจ้าถิ่นเจ้าฐานเพิ่นก็ได้เพิ่นก็คือสิโพดภายให้ได้ไปอยู่ไปกินอยู่ติครับมื้ออื่นเช้าก็ได้เอาก็ขอฝากไว้ซ้ำนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็สิได้เข้าบ้านละครับบ้านนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องปองไปเอื้อยอ้ายน้องนุ่งลุงป้าอาวอาสุผู้สุคนคือเก่าล่ะครับที่ให้การรับชมช่องของหนุ่มอีสานหากินหมานเนาะครับเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ